เอาแล้วเป็นทางด้านมะนาวหวานครับวันนี้ เสื้อมีสีโทนเดียวกันครับก็ ใส่เอี้ยมเลยครับ เอาละให้บอลไม่ดีครับตอนนี้ แบงซัดแล้วโอ้โหผู้สาประตูต้องออกแรงเซฟก่อนเลยครับ เป็นเตะมุมทางขวาครับเปิดฉากมานี่ได้เตะมุมก่อนเลยครับของทางด้านตลาดน้อยครับ เล่นสั้นครับลุยซัดลูกนี้เสาแรกไม่ออกด้วยครับไปเก็บมาได้ครับ แล้วเตะสาดยาวขึ้นมาไม่มีใครครับบอลมาถึงทางด้านเพชรครับ เปลี่ยนข้ามฝั่งมาทางซ้ายครับเบี้ยว กลับไปตั้งกันใหม่ที่นุครับ ทิ้งยาวมาจะให้นุ้ยแหลงเกินไปครับจังหวะนี้บอลหมาโด่งเยอะเกินครับ เล่นสั้นทันทีครับมะนาวหวาน เกมล่าสุดนี่ไปแพ้แบบน่าเสียดายครับสองประตูต่อหนึ่ง ไปพ่ายกันเองครับจังหวะง่ายๆครับไปทิ้งขึ้นมาครับมะนาวหวาน ทางขวาลูกนี้บอลออกไปแล้วครับมา เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านตลาดน้อยเล่นสั้นเลยครับตลาดน้อยเกมที่แล้วก็เก็บสามคะแนนเต็มมาครับ สตาร์ทเกมแรกอาจจะติดติดขัดขัดนิดนึงครับสำหรับตลาดน้อยครับแต่เกมที่สองนี่ถือว่าลงล็อกเลยครับ ข้ามมาทางซ้ายครับ แบงค์แหมจังหวะนี้เปิดข้ามมาไม่ผ่านครับฉลับนิดนึง โต้ต่อยออกข้างเอาลูกทุ่มครับทางด้านขวาครับตลาดน้อย ยัดขึ้นมานุ้ย พักแรกไม่ค่อยดีครับตอนนี้ม่อน จ่ายมาแล้วอ้าวแขนไม่โดนลูกบอลครับจังหวะจะใช้มือจังหวะจะใช้ขาเล่นในมืออีกจังหวะเอามือขึ้นมาครับแล้วไปโดนลูกบอลลูกนี้เป็นแฮนด์บอลไปเลยครับ โอ้แล้วเปิดฉากมานี่เป็นฟรีคิกระยะอันตรายเลยครับจังหวะนี้ของตลาดน้อยครับได้ลุ้นจากลูกเซตพีก่อนครับ นุ้ยนี่เป็นผู้เล่นเท้าหนักอยู่แล้วครับอ่าเดี๋ยวต้องดูว่าจะมีทีเด็ดหรือเปล่าครับจังหวะ แรกของเกมครับเซตพีของตลาดน้อย กำแพงนี่เรียกมาสามคนเลยครับของทางด้านมะนาวหวานครับ ผู้สาประตูต้องระวังครับดูครับวิ่งมาซัดลุยจันหลับเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นี่ครับจังหวะนี้ผู้สาประตูเนี่ยเหมือนไปยืนหลังกำแพงครับ โอ้เจอลูกบอลอีกทีหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้พลาดต้องบอกว่ายืนตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โอ้โหเหมือนฉลับแล้วเข้าไปเลยครับโอ้เข้าไม่ห่างตัวผู้สาประตูครับจังหวะนี้ต้องบอกอย่างนั้นเลยแต่ความแรงของลูกบอลครับ ทำให้กลายเป็นประตูไปแล้วครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตลาดน้อยขึ้นนำครับ ข้ามมาทางขวาครับมะนาวหวาน จะให้แล้วไปลูกนี้ดูครับ ม่อน แต่วันนี้ ได้ทางด้านม่อนมาแต่ก็ต้องแบกทีมพอสมควรเลยครับเอาแล้วดูจังหวะที่มาได้ครับแบงค์ลุยมาแล้วกินเรียบร้อยเลยครับโอ้โห น่าดูครับเอาไม่อยู่ครับทางด้านขวาครับโอ้โหจังหวะนี้สปีดหนีสองคนเลยครับ จังหวะของทางด้านม่อนเนี่ยต้องบอกว่าเข้าไม่เต็มร้อยครับ โอ้ลูกนี้ถ้าเข้าเต็มเต็มเนี่ยไม่ไม่น่าจะไปได้ครับแต่ว่าดูครับไปเหมือนผ่อนนิดนึงครับผมไปได้แล้วดูครับหายเลยครับ เป็นทางด้านนุ้ยอีกแล้วครับคนเดียวสองประตูเลยครับเริ่มเกมมาครับ จากเซตพีซหนึ่งลูกแล้วจังหวะแปเข้าไปง่ายๆลูกหนึ่งเมื่อสักครู่ครับเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับโอ้โหงานหนักเลยครับมะนาวหวาน เกมนี้ยังไม่ได้ยิงเลยครับโอ้โห จังหวะยิงในเกมนี้ยังไม่มีเลยครับของทางด้านมะนาวหวานครับ เอ้าแล้วดูจังหวะนี้ได้หรือเปล่าซ้ายเตะไม่โดนอีกโอ้โห แม่นี่ครับก็ถือว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้จบเลยครับเมื่อวานใครดูแมนยูกับอาร์เซนอลครับครึ่งเวลาแรกอาร์เซนอลไม่ได้ยิงแม้แต่ครั้งเดียวครับไม่ได้จบสกอร์เลยครับ เมื่อวานครับแต่เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เกมนี้มะนาวหวานยังไม่มีโอกาสยิงประตูเหมือนกันครับ โต้ง ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเพชร เอาให้ติดแล้วดูครับจังหวะอันนี้ม่อนขโมยมาได้ครับมะนาวหวานเอาจับแรกไม่ดี ปั๊มกันยังได้อยู่ครับมะนาวหวาน โอ้โหแล้วให้ไม่ดีครับแม่อุตส่าห์จะไปขโมยมาได้ครับแล้วลุยมาแล้วครับทางขวาล็อกเข้าซ้ายไหลขวาสุดผู้เปิดแล้วแรงเกินไปครับ จังหวะสุดท้ายก็รับเข้าซองครับเล่นเร็วทันทีครับมะนาวหวาน โอ้โหจับแรกไม่ดีโต้ขโมยมาแล้วแทงทางขวาโอ้โหแม่เสียหลักไปแล้วครับ จังหวะบอลมันมาย้อนหลังนิดนึงครับสำหรับคู่ครับทางด้านขวาครับเมื่อสักครู่ เพื่อนจะแทงให้ครับ เป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาครับโกลคิกของมะนาวหวาน <laughs> ต้องบอกว่าเกมใน เกมที่สามครับ งานหนักทีเดียวครับของทางด้านมะนาวหวานครับแม้ว่าวันนี้ตัวผู้เล่นค่อนข้างจะสมบูรณ์ทีเดียวครับ แต่เจอกับตลาดน้อยนี่ หนักอยู่แล้วครับ เบี้ยวทาง ด้านซ้ายครับแม่วันนี้ไปเล่นแบ็คซ้ายปกติเล่นแบ็คขวาครับเบี้ยว เปิดแล้วไม่ผ่านครับ ก็สำหรับช่วงพักครึ่งเวลานี่จะพักกันน้อยหน่อยนะเพราะว่าเวลาเลทมาเยอะแล้วครับก็ยังไงประชาสัมพันธ์ไว้เลยครับ เพราะว่าคู่อื่นๆนี่ก็ต้องพักน้อยเหมือนกันครับ วันหลังยังไงมากันเร็วๆด้วยครับ ทีมอื่นๆจะได้พักกันเยอะๆครับเวลาจะได้มีครับ ล็อกเข้าซ้ายตรงนี้เปิดอีกทีโอ้โหแล้วไปท้าผู้สาวตูว่าจังหวะนี้ว่า เข้าไม่ถึงบอลครับจังหวะสุดท้ายของทางด้านตลาดน้อยครับ เข้าปากไม่ถึงครับโต้เอาสะบัดอีกทีหนึ่งก็ยังไม่ผ่านครับ โต้งให้มาที่เพชรครับ เบี้ยว ย้อนมาเพชร เพชรนี่ดูครับโอ้โห เจอล้อมหน้าล้อมหลังอยู่เปิดลูกนี้ออกข้างไปเลยครับ จังหวะเข้าไปเร่งนี่ทำได้ดีครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับของทางด้านมะนาวหวานครับ เข้าไปเพรสซิ่งสูงครับแล้วก็บีบเอาบอลกลับมาได้เป็นลูกทุ่มทางขวาครับของมะนาวหวานครับ เกมนี้กำลังจะผ่านเจ็ดนาทีครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ เอาแล้วทุ่มฟาวอีกครับแม่จังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เปลี่ยนทุ่มเป็นทางด้านตลาดน้อยได้ทุ่มแทนครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ที่เพชรครับ มาแล้วลุยซ้ายลูกนี้ขวามาเอ้าช้าเกินครับโอ้โหไม่เด็ดขาดครับ จังหวะนี้ไม่ใจเย็นเกินครับโอ้โหดูครับ ไม่ยิงสักทีครับจะไปรอจนจังหวะสุดท้ายครับแม่แล้วกองหลังนี่ต้องชมครับมาบล็อกให้ทันครับโอ้ไม่งั้นมีเสียตัวที่สามแน่นอนครับ เปิดมาแล้วยิงไม่ตรงกรอบครับเบี้ยว โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ถ้าไม่มีกองหลังมาบล็อกมีโอกาสเสียประตูถือว่าสูงเลยเพราะว่าระยะจ่อๆเลยครับในกรอบเขตโทษ ไปตั้งแต่จังหวะประตูเล่นสั้นๆครับมะนาวหวานโอ้ยังทำเกมได้ไม่ค่อยปะติดปะต่อครับ ทางด้านบอลนี่ยังไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่นี่เป็นทางด้าน ตลาดน้อยครับครองบอลซะส่วนใหญ่เลยครับ สามกันแล้วดูจังหวะนี้จะหมุนอีกทีนึงเปิดไปโอ้โหนี่กะยิงเลยครับ ไอ้ทางด้านไซมอนครับแม่จังหวะทางด้านซ้ายเมื่อสักครู่ของมะนาวหวานครับ น่าจะ ตั้งใจยิงครับ แต่บอลนี้ไม่ตรงกรอบครับ เก็บได้แล้วซัดลูกที่โอ้โหต้องปัดครับมาดู โอ้โหจังหวะซัดด้วยขวานี่เต็มข้อเลยครับโอ้ดูครับบอลพุ่งเป็นจรวดเลยครับต้องทุบทิ้งนี่เป็นโอกาสครั้งแรกๆของทางด้านมะนาวหวานเลยครับ ต้องพยายามหาจังหวะแบบนี้ให้ได้ครับบ่อยๆครับเข้าขวามาซัดอีกทีแล้วดูมีตบทิ้งครับ โอ้ดูว่าตอนนี้ขึงหนักเลยครับทางด้านมะนาวหวานจะเอาประตูตีไข่แตกครับจะได้หรือเปล่าแล้วโยกลูกนี้บอลบอลเป็นของทางด้านตลาดน้อย จังหวะไปโดน ผู้เล่นของทางด้านมะนาวหวานออกข้างไปเองครับจังหวะเมื่อสักครู่ ย้อนมาสวยแบงค์แบงค์โยกโอ้โหแล้วเจอสองเจอสามยิงแล้วไม่ผ่านแม่จะส่งให้นุ้ยเอ้า แม่แล้วเข้าสองครับ มอนโอ้โหลูกนี้ต้องยกหลบเลยครับ แล้วคู่นี้จะลุยไม่ผ่านครับโดนเตะทิ้งครับจังหวะบอลเสียลูกเตะมุม เตะมุมเล่นสั้นครับแบงค์ย้อนมาโอ้โหเตะไม่โดนครับนุ้ย โอ้สาดยาวมานี่ไม่มีเพื่อนเลยครับด้านหน้า มีแต่ผู้เล่นของทางด้านตลาดน้อยครับเก็บลงมาครับ เราปั๊มกันตอนนี้เอามาได้ครับมะนาวหวานเราดูว่าช้าครับยังได้อยู่ทางด้านซ้ายครับม่อนย้อนกลับมา เปิดยัดมาตรงกลางครับเบิ้ลจังหวะเดียวเพื่อนยังไม่ขยับเลยครับโอ้โหใจร้อนเกินไปครับ ก็เป็นจังหวะที่เหมือนไม่ค่อยเข้าใจกันด้วยครับแล้วจะขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ โอ้โหแล้วไม่ตรงกรอบครับจังหวะซัดนอกกรอบลูกนี้ของทางด้านมะนาวหวานครับ โกคิกครับ เพชรเปิดยาวขึ้นมาพักให้เพื่อนครับตลาดน้อยเสียบอลครับดักกลับมาได้ครับ ซ้ายแม่โอ้โหดูว่าบอลจะมาถึงม่อนแต่ละทีนี่ต้องบอกว่า เล่นลำบากเหลือเกินครับ ยังไม่มีส่วนร่วมกับเกมเพราะว่าบอลมาแต่ละจังหวะนี่แม่ มันมาแล้วเล่นยากครับทางด้านไซมอนครับยังไม่ค่อยมีโอกาสครับ บังดู เอาไม่ออกครับบอลอยู่ในสนามครับไม่ออกลูกนี้ให้มาโอ้โหตรงกลาง กล่าวมาไหนไหนโยกขวาแล้วยิงโอ้โห ปัดได้ครับ ให้เร็วมาทางซ้ายทันทีครับมาที่ไซมอนครับ ทางฝั่งทางขวาเลยครับ กลับมาทางด้านซ้ายอีกทีครับมะนาวหวาน พยายามจะค่อยๆเซตตัวโอ้โหแล้วบังสวยลูกนี้ให้ทางซ้ายเอาไซมอน ไหลอีกทีไม่ยิงครับโอ้โหแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเข้าซองครับแม่นุ แม่ลูกนี้ super save เลยครับ โอ้ต้องบอกว่าถ้าไม่มีนุนี่หลายประตูแล้วครับที่น่าจะมีโอกาสโดนครับทางด้านตลาดน้อยนุนี่ถือว่ายัง super save ในหลายๆจังหวะครับแล้วดูผู้ตัดสินมาเตือนเลยครับผู้เล่นของทางด้านมะนาวหวานครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ ที่ผู้ตัดสินให้ลูกได้เปรียบไปครับแม่ก็มาเตือนย้อนหลังครับ ว่าอย่าไปทำอีกทำอีกนี้มีโอกาสโดนใบเหลืองได้ครับเพราะฉะนั้นต้องระวังครับ จังหวะเข้าบอลห้าสิบห้าสิบครับอันตรายทีเดียวครับ ให้ฉลับมาลูกนี้ไม่มีใครครับไหนเก็บลงมาได้ครับ ไหนจะแหวกมาได้หนึ่งไหลซ้ายมีแบงค์ทันครับ แล้วจะแตะลอดขาไม่ผ่านเอ้ายังได้ครับมาสองให้มาแบงค์ตบคืนมาเน่งๆจิ้งแล้วไม่ตรงกรอบครับโอ้โหโต้ง จังหวะทำชิ่งหนึ่งสองเข้าไปในกรอบเขตโทษครับโอ้โหจังหวะนี้ตามกันไม่ทันเลยครับทางด้านมะนาวหวานครับเกือบโดนแล้วครับ จังหวะแบบนี้นี่เป็นลูกเก่งเลยครับของตลาดน้อยครับทำชิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษครับ เดียว พลิกไม่ผ่านแม่เตะทิ้งออกข้างไปยังได้ลูกทุ่งทางขวาครับ เดียวเข้าขวาแล้วให้มาขวาสุดแบงค์หลบมาไม่ผ่านสองครับ ยังได้ครับแม่ดูแล้วกลับมาครองบอลอีกแล้วครับสำหรับตลาดน้อย วนไปตั้งกันหลังสุดเลยครับ เพชร ให้แล้วไปครับแบงค์ โอ้ดูครับแม่การให้บอลนี่รู้ใจเลยครับ เดียว ให้ตั้งซ้ายอ่ะโต้ง พลิกลูกนี้ไหน ออกทางขวาลุยเข้าขวายิงแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห นี่ถือว่าเป็นลูกเก่งเลยครับยิงติดไซด์ก้อยเล็กๆครับของทางด้านนุ้ยครับ ยิงไปแล้วคนเดียวมีสองประตูครับในตอนนี้ทำให้ทางด้านมะนาวตลาดน้อยนี่นำมะนาวหวานอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับในขณะนี้ครับ แล้วจะเปลี่ยนตัวนี่ เอา เวทลงมาครับ เวทลงมาจะให้เล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนเลยครับ ให้มาลูกนี้ดูครับลุยมาได้ทางซ้ายทันด้วยเปิดอีกทีแล้ว แหมบอลสุดท้ายไม่ถึงครับเอ้าแล้วไหนไปเล่นยาวแล้วยิงโอ้โหนี่ครับ เรียบร้อยเลยครับตีไข่แตกมาแล้วครับจังหวะนี้ต้องชมครับทางด้านมะนาวหวานครับทำกันสวยครับทางซ้ายครับเจาะเข้าไปครับแล้วตบมาตรงกลางครับ จังหวะเคลียร์กันไม่ขาดครับน่าจะเป็นทางด้านไหนเข้าไปช่วยแล้วดูครับเตะไม่เคลียร์ครับ โอ้จังหวะนี้เก็บตกแถวสองยิงหายเลยครับเสาแรกครับโอ้จังหวะนี้นุเซฟมาก่อนหน้านี้สามสี่ลูกไม่เหลือเลยครับ หนึ่งประตูต่อสองครับตีไข่แตกจนได้ครับทางด้านมะนาวหวานครับเอาแล้วกลับมามีลุ้นอีกทีครับแล้วจะขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ เอาออฟลงมาครับมีกองหลังตัวหลักของทีมเลยครับของทางด้านมะนาวหวานครับ เกมได้เป็นฮีโร่ครับ ทำสองประตู แล้วดูโอ้โหแม่ปั๊มกันยังเป็นนะนั่นตลาดน้อยครับ เอาออกไปจับบอลยาวลูกนี้โต้ล็อกอีกทีหนึ่งแล้วเด้งเด้งนุ้ยโอ้โหปาติดเซฟอีกครับ มานุ้ยได้ยิงจ่อๆเหมือนไม่ค่อยถนัดหรือเปล่าครับโอ้ถนัดยิงลูกไกลๆมากกว่าครับถ้าไกลๆนี่ยิงเป็นหายแล้วดูจังหวะนี้ฟ้าวอนครับ โอ้ดูครับนุ้ย เน่งๆจ่อๆยิงไม่ค่อยถนัดครับแม่ถนัดลูกยิงจากแถวสองครับ ยิงจ่อๆไปติดเซฟสองรอบแล้ว โอ้ไม่เหมือนจังหวะยิงไกลแล้วมา หนักหน่วงแล้วก็ ค่อนข้างเด็ดขาดครับจังหวะยิงใกล้ๆนี่เหมือนเรียกว่าเจ้าตัวนี่ลังเลครับปกติถนัดยิงเต็มข้อมากกว่า ไม่ซัดตามสไตล์ครับจังหวะแบบนี้ไปแปครับแล้วติด อยากได้ลูกทุ่มทางด้านขวาครับ เกมเนี่ยกำลังจะอยู่ในช่วงสี่นาทีสุดท้ายครับ โหม่งทิ้งไม่ออกด้วยครับอ๋อแล้วลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์จังหวะสองดูครับอ่าโต้งพยายามจะบอกผู้ตัดสินว่าไม่ได้ทำอะไรครับ แต่จังหวะนี้นี่ผู้ตัดสินย้อนกลับมาครับให้เป็นลูกฟรีคิกของทางด้านมะนาวหวานครับอ๋อไซมอนอยู่ที่บอลครับ ไซมอนนี่ รูปร่างหน้าตานี่น่าดูครับหนวดเขานี่ อันด้าตูลาชัดๆครับเปิดจัดมาลูกนี้มาไม่ผ่านครับ แล้วดูครับเด็กเคลียร์กันไม่ค่อยขาดครับโต้มาแล้วครับทางซ้ายไม่ผ่านโอ้โหมอนดักสวยครับ มาแล้วครับมอนเข้าขวาแล้วยิงไม่ผ่านเหมือนกันโอ้โห มอนนี่ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นยิงแถวสองได้ดีคนหนึ่งครับของธนมนาหวานครับ ตอนนี้ยังถือว่า ยังไม่ผ่านบล็อกครับลูกยิงแถวสองส่วนใหญ่ ให้มาออฟอาร์มีพื้นที่ออฟยิงแล้วเอ้าโอ้โห สองหลาครับจังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โหดูครับ โอ้โหนี่จ่อๆเลยครับจังหวะนี้ถ้าเกิดยิงเข้าได้ตีเสมอครับ โอ้มะนาวหวานยิงไม่เข้าครับเมื่อสักครู่ลงซ้ายไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ ผู้จังหวะเมื่อสักครู่ดูครับมะนาวหวานโอกาสทองฝังเพชรเลยครับยิงจ่อๆครับ เอาแล้วดูดักได้ครับมันตลาดน้อยเข้าในแล้วไขว้ทางขวามาเน่งๆยิง แล้วเอ้าโอ้โหไปย้อนหลังแล้วโดนสวนครับ ออฟบังครับออฟ โอ้โหออฟลงมาเลยเหมือนยังช้ากว่าจังหวะของเพื่อนครับ มอนเอาละพลิกได้ขวามีเติมครับจังหวะนี้มะนาวหวาน เติมยาวมาทางซ้ายจับแล้ว ล็อก ยังไงครับเจอสองไม่ผ่านแม่โอ้โห โอ้ดูครับตลาดน้อยตอนนี้รวนเห็นได้ชัดเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเอาเพชรขึ้นมาเล่นตรงกลางหรือเปล่าแล้วข้างหลังนี่รัวเลย โอ้โหแล้วไหลมาลูกนี้จับแล้วไหลทีนึงโต้งเพชรโอ้โห นี่ครับตลาดน้อยจังหวะแบบนี้ไม่เด็ดขาดจริงๆครับ ดูครับโอกาสที่จะหนีเป็นสามประตูต่อหนึ่งเนี่ยมีหลายต่อหลายครั้งมากครับแต่ว่าไม่ทำไม่ได้สักทีครับ แล้วเกมฟุตบอลนี่ส่วนใหญ่ทำฝั่งตรงข้ามไม่ได้ ยังไงจะเปลี่ยนตัวนี่ โอ้ยแล้วฟ้าครับจังหวะนี้ ไปเข้าบอลพรวดพลาดไปหน่อยครับจังหวะสุดท้ายก็เสียเป็นฟรีคิกระยะหวังผลเลยครับ ยังไงจังหวะจะเปลี่ยนตัวเนี่ยรอเพื่อนออกมาก่อนนะครับเพราะว่าผู้ตัดสินมีท่านเดียวตอนนี้ครับ ก็ บางทีอาจจะไม่ทันครับยังไงแจ้งขึ้นมาที่ผมด้านบนได้นะครับการเปลี่ยนตัวครับจังหวะลูกก่อนลูกตายครับ หนุ่ยซัดโอ้โหคราวนี้ติดเซฟ จังหวะสองยังเป็นตลาดน้อยครับอยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีเท่านั้นครับแล้วดูลูกนี้ โอ้โหเกือบเสียบอลครับ ให้ออกมาทางขวาครับ เก็บมาได้สอน โอ้โหแล้วไปยกลูกนี้ไปไหนครับ
เอาเขาปิดอีกแล้ว ไม่เอาเขาปิดแล้วนะ
อ่าดูลูกนี้เข้าด้านหลังครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับของทางด้านตลาดน้อยครับได้ตั้งเตะขึ้นมาครับ
เขาปิดเขาเนี่ยตัวใหญ่อะ
นุ้ย ย้อนมาเพชร เพชร หลอกแล้วไถมันได้ลูกนี้โอ้โหหลอกสองครับหลอกอีกทีนึงคนที่สี่ โอ้ดูครับไม่ผ่านครับจังหวะนี้หลอกเยอะไปหน่อยครับ
เก็บนะ ไม่ต้องเบิ้ลนะเก็บไปเล่นเลย